วันนี้หนูจะทำกล้องกอไก่ให้ฟังค่ะ
เยตทาจิโฮดิโฮ่
กอไก ขอไข
โอ่โด
ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิง
สวัสดีเอ สอชิง
ชอช้างซอโซ่ชอกระเชอ กอคน
ยอผู้หญิง
ยังผู้หญิง
ยอผู้หญิง ทอพุเท่า
ดอชฎา
ดอชดา
โดชิเด
ตอ
ตำตากถอฐาน ทอนางมันโท ทอพุเท่า นอเนนดอเด็กต่อเต่าทอถึงทอทง
ทอทหาร
ทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฟอฝาพอทาน ปอปลา
ฟอฟัน
ฟอฟันจอก
พอ
พอสำเภา
พอสำ
มอม้ายอยักษ์ รอเรือรอลิงวอแหวน
รอ
สศาลา
สอ
สอฤษีเสือ
สอเสือ
สอเสือ
ขอหีบ
หอหีบจอจุฬา
จุลา อ
ออ่างฮองูฮองู
งู ทุกคนเลยค่ะเราเขียนเซมไว้ก่อนนะขอเสียงจริงก่อน
จบแล้วค่ะ